ดีครับวันนี้จะเป็นการเพาะพันธุ์ปลาสวายนะครับ
เรียกใครมันแตกออกมา
อ่ะ เอาตัวหน่อยก่อน
ครับวันนี้เราจะมาทำการรีดไข่ปลาสวายนะครับนี่คือ ชมหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านการรีดไข่
พอเดี๋ยวมันมากกว่าหันพอมากมาก
ดูครับนี่คือไข่ปลาสวายนะครับ
อืม ต้องรีดตัวผู้ตามเลยบอลหรือจังไหน
บอสองแม่
อันนี้คือรีดตัวเมียก่อนนะครับ
ตามแม่
รีดสดๆนะครับ รีดไข่ปลาสวาย
นั่นแหละ
โอเคโอ้โอ้นี่ นักวิชาครับนี่สมนานักวิชาการครับ
เดี๋ยวน้ำจะเถือก เอาเย็บนะครับก็ ไอ้สวยอยู่
รีดไข่ปลาสวายครับอันนี้เพาะพันธุ์ปลาสวาย ไข่ปลาสวายนะครับเนี่ย
ไปไก่แล้ว
ยางหลายเลย
หางฟาดโทรศัพท์ปิวใส่ใครเนี่ย
มันเป็นยังครับ โอ้ไข่หลายแห้งครับคุณนะ มาครับตัวที่สามนะครับ
ไข่อ่อน
จะรีดแบบนี้ครับ
อืมสีนีออนบ่
รีดจนหมดนะครับ
อ่อน มันสี
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไข่อ่อนนะครับ ฟักบอหัวหน้านกเนี่ย
เราไปฟักเลยหรอ
ฟักคือกอมันบอ
อืมแต่มันคงจะอ่อนอยู่
หลายแห้งครับคุณเนาะไป
แต่บางสีแตกต่างกันบ้าง
ครับสองเพจครับ
แม่น ไข่ปลาสวย
ไข่ปลาสวายหลายครับครับสามตัวนะครับนี่ เยอะมากมาก ถึงล้านมาพ่อเนี่ย
เรื่องแล้ว
โอ้ถึงอยู่ครับ
โอ
เอออยู่
ถ้าฟองไข่นะถึง
เคครับ โอเคครับ เป็นการผสมน้ำเชื้อตัวผู้นะครับ รีดเข้าไปครับ
ยกครับ เป็นไปต่อไหม
คนสีผักคนแบบนี้นะครับ คนไข่ปลาสวาย ต้องจับช่วยกันนะครับปลาสวายตัวใหญ่ โอ้
โอ้
แตกจากเลยครับ
นี่ยกสุดท้ายเนี่ยมันค่อยอย่างนี้
นี่พอแล้ว แค่นี้พอ
โอเคจะค้นไปสิครับนะเดี๋ยวตัวจะ
ไอ้
เอาน้ำก่อนนิดนึง
เป็นขั้นตอนการล้างไข่นะครับ
อ่าคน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 
อันนี้คือดินสอพองนะครับเนี่ย
น้ำสะอาดเราไม่มี
ใส่ดินสอพองล้างไข่ครับ
น้ำเลยพ่อเอาครับ
คนไปครับนี่คือวิธีการขั้นตอนการล้างไข่เนาะครับ
ได้แล้วพี่ผมไม่ต้องใส่หรอก
ใส่ดินสอพองล้าง ไปก็จะเทไข่ใส่สบู่ ไป
อ่าพี่จากนั้นมา
ล้างด้วยล้างด้วยน้ำสะอาด
ล้างเลย
รอบ ล้างไข่ปลาสวาย นี่คือไข่
ล้างเอาดินสอพองออก
ไข่ปลาสวายนะครับ
ล้างเอาเมือกกับดินสอพองออก
ล้างเอาเมือกกับดินสอพองออกครับ ไข่ปลาสวาย ขั้นตอนการนำไข่ลงใน กรวยนะครับกรวยเพาะฟัก แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นระบบน้ำ น้ำเวียนนะครับต่อจากท่อ เราจะใส่ไข่ปลาสวายในกรวยเพาะฟักแบบนี้ครับถ้าลูกปลาฟักเป็นตัวแล้วก็จะไหลออกมาในถังเพาะแบบนี้นะครับ ก็จะเปิดลมเปิดออกไว้ ไข่ใส่ในกรวยเพาะฟักแบบนี้นะครับ
โอ้ยเนี่ยบ่เห็นดอก
แล้วก็จะไหลไข่ก็จะไหลมาตาม ถังเพาะแบบนี้ครับแล้วก็ตีลมตีออกไว้ ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงปลาก็จะฟักเป็นตัวนะครับ อันนี้น้ำขุ่นครับมอง